สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้าง คอเสื้อ ปกบัว แบนราบนะคะ ปกบัวแบนราบมาดูวิธีทำเลยค่ะ สร้างเสื้อเราขึ้นมาปกตินะคะ นำเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือชุดแสกนะคะนำขึ้นมาเลยสร้างเสร็จเรียบร้อย ปรับไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ สร้างเสร็จปรับไหล่ให้เรียบร้อยค่ะ ปรับไหล่หน้าและไหล่หลังให้เรียบร้อย เป็นเสื้อหรือชุดแสกนำชิ้นหน้ามานะคะ เป็นเสื้อ ปกบัวมนตามหน้าปก ตัวนี้ปรับไหล่แล้วนะคะ ใช้เส้นไหล่ที่เราปรับแล้วค่ะ เส้นคอ ทำตามเลยค่ะ แบบหน้าปกเลยนะ ตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะ วัดจากเส้น คอออกไปนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ วัดออกมานะคะสองเส้น สองเซนค่ะ คอจะไม่ชิดมาก จากจุดนี้ออกมาสองเซน ด้านล่างก็วัดลงมาสองเซนเช่นกันค่ะสองเซนเช่นกันนะคะ ขีดเส้นค่ะ นะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ เราแบ่งครึ่งนะคะ ว่าจากจุดนี้มากี่เซน ตัวนี้หกเซนครึ่ง ตัวนี้สิบสองเซนครึ่ง เราแบ่งครึ่งก็คือ หกจุดยี่ห้า ติ๊กเอาไว้ค่ะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลม เป็นบัวกลมนะคะ วัดจากจุดนี้ลงมาสองเซนค่ะ จากจุดนี้ลงมาสองเซนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วเรานะคะ โค้งเลย โค้งตรงส่วนของคอนะคะ วางนะคะ จากจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ วัดออกสองเซนนะคะ วัดลงสองเซน ขีดเส้น แบ่งครึ่งหารสองค่ะ แล้ววัดลงสองเซนนะคะ วางเลยค่ะ วางให้ให้ให้ระนาบนะคะ แล้วค่อยขีดนี่ค่ะ ขีดเส้นลักษณะนี้นะคะ ต่อมาในส่วนของปกบัว นะคะ ในส่วนของปกบัว เราก็ขีดเส้นเลย เราต้องการปกใหญ่เท่าไหร่ ขีดลงไป จากไหลวัดเลยค่ะ เราต้องการปกใหญ่กี่จากจุดนี้วัดออกมานะคะ กี่เซน ตัวนี้เจ็ดเซนนะ เจ็ดเซนเราก็วนเลยค่ะ เจ็ดเซน เจ็ดเซน วนจากเส้นคอที่เราวาดตรงนี้คอกลมนะคะ วนเลยค่ะ เจ็ดเซน เจ็ดเซน วนเลยนะคะ ให้ได้รูปคอลักษณะนี้นะคะให้ได้รูปคอลักษณะนี้ เจ็ดเซน จากจุดเส้นกลางหน้าวัดเข้าไปนะคะจากจุดเส้นกลางหน้าวัดเข้าไปสองเซนจากจุดนี้วัดเข้าไปสองเซนนะคะ นี่ค่ะ ขีดเส้น เราโค้งเลยค่ะโค้งปกบัว หาตัวช่วยเลยค่ะ เอาที่เหมาะมือเรานะคะ ปกบัวนะคะ ที่เหมาะมือเรา วัดจากจุดนี้มาสองเซนแล้วขีดเส้นนะคะแล้วขีดเส้นนี่ค่ะ จะได้เส้นลักษณะนี้นะคะปกบัว แล้วเราก็โค้ง ใช้ไม้บรรทัดอยู่เคิร์ฟตรงโค้งของส่วนไหนก็ได้ค่ะที่เราไม่ว่าจะเป็นบกบัวมนหรือบัวแหลมนะคะเนี่ยใช้ตรงนี้บัวมนใช้ตัวช่วยตรงนี้หมุนเข้าไปค่ะ แล้วก็โค้งวนให้รอบนะคะต่อมาในส่วนของคอที่เราวาดตั้งแต่ตอนแรกที่วาดออกมาจากเส้นข้างคอสองเซนถูกต้องไหมคะที่เราขีด เราจะมาวนรอบคออันนี้เรียกเส้นคอจริง เรียกว่าเส้นคอจริงนะคะต่อมาวัดจากเส้นที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเส้นสีแดงนะคะจากจุดนี้วัดเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ จากจุดนี้วัดเข้ามาหนึ่งเซนนะคะจากเส้นคอจริงวัดเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ นี่ค่ะ เราโค้งใหม่ แบบนี้นะคะแบบนี้นะ อันนี้เรียกว่าเส้นปกที่เราจะกลิ้งออกไปด้านนอกนะคะวัดจากจุดนี้เข้ามาหนึ่งเซนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ชิ้นหลังที่เราปรับไหล่แล้วเรียบร้อยนำมาทาบกับชิ้นหน้าที่เราวาดปกถูกต้องไหมคะตรงคอให้ตรงกันนะคะตรงคอตรงส่วนนี้ให้ตรงกันชิ้นหน้าและชิ้นหลังค่ะ นี่ค่ะ ให้ตรงกันนะคะตรงจุดนี้ ตอนที่เราวางตรงคอตรงไหล่นะคะเราเช็คเลยนะคะเราเช็คเลยว่าตรงแขนในส่วนของรักแร้ว่าเขาพอดีวงสวยไหมมนสวยไหมนะคะตรงจุดนี้ถ้าเข้าหักเข้างอตรงนี้งอเราแต่งเลยนะคะหรือถ้าเป็นเสื้อแขนเลยไหล่เราก็ให้วางดูว่าเขาพอดีกันไหมตรงนี้แต่งให้เรียบร้อยแขนเลยไหล่ถ้าเป็นเสื้อแขนตัวปล่อยนะคะถ้าเป็นเสื้อตัวปล่อยไม่จำเป็นต้องปิดวงแขนนะคะไม่จำเป็นต้องปิดวงแขนนะ ต่อมาเราจะวนตรงคอ ตรงนี้วัดจากเส้นข้างคอออกมาสองเซนถูกต้องไหมคะสองเซนเท่ากับชิ้นหน้า ชิ้นหลังก็ต้องสองเซนเช่นกันติ๊กเอาไว้ในส่วนของด้านหลังคอตรงตรงคอที่เราเป็นฐานคอตรงนี้วัดลงไปหนึ่งเซนค่ะ หนึ่งเซนนะคะวัดลงไปหนึ่งเซน แล้วเราก็โค้งคอนะคะจะโค้งด้วยมือหรือว่าไม้บรรทัดก็แล้วแต่เรานะคะ ถ้าไม่ถนัด นี่ค่ะก็โค้งเลยนี่ค่ะวางอย่างนี้เลยนะให้ balance กับเส้นตรงคอด้านหน้าแล้วก็ขีดโค้งนะคะขีดโค้ง พอขีดโค้งเสร็จเราวนคอเลยนะคะเราวนปกเลยที่เราต้องการจากจุดนี้วัดมากี่เซน จากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนด้านหลังเราก็วนไปให้เท่ากันนะคะ จากคอที่เราโค้งแล้วเรียบร้อยนะคะเส้นดินสอนะคะจากจุดนี้คือเจ็ดเซนนะคะ วนเลยค่ะเราก็วนเลยเจ็ดเซนนะ ตัวนี้จะเป็นปกบัว ราบแบนราบนะคะเดี๋ยวจะมีการตกแต่งนิดหน่อยพอเราวนเสร็จเราโค้งเลยนะคะเราโค้งเลยค่ะ จากเส้นดินสอนะคะเจ็ดเซนเราต้องการปกใหญ่เจ็ดเซนถูกต้องไหมคะต่อมาในส่วนของเส้นสีแดงที่เราวัดเข้ามาหนึ่งเซนด้านหลังเราก็ต้องโค้งเหมือนกันนะคะจากจุดนี้มาหนึ่งเซนวนเลยค่ะ วนเลยค่ะ สีแดงคือเส้นปกนะคะเส้นดินสอคือเส้นขอจริงที่เราจะไปตัดเวลาเราไปตัดเราจะต้องกลิ้งเส้นดินสอนะคะคือเส้นด้านในนะตัวนี้แค่เราจะวาดปกในตัวแค่นั้นเองเส้นสีแดงที่วาดเข้ามาวัดเข้ามาหนึ่งเซนแล้วขีดโค้งเส้นลักษณะนี้เพื่อนๆมองออกไหมคะถ้าไม่ทันแคปไว้นะคะนี่ค่ะ พอเราวาดเส้นลักษณะนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะก๊อปเราจะลอกปก ปกส่วนสีแดงเส้นสีแดงนะคะ ดินสอเส้นนี้วนตาม ปกมนของเราหรือถ้าเราอยากได้ปกบัวแหลมเราก็กิ้งเส้นนี้ มาเลยค่ะลอกออกมาเลย ตัวนี้เป็นซิปหลังนะคะเป็นซิปหลังก็สันทบ วางไว้อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้จะวางกลางหลังไว้ก่อนนะคะคร่าวๆไว้ก่อนเผื่อขาดเผื่อเกินนะคะเผื่อขาดเผื่อเกินเรากลิ้งเลยค่ะ กลิ้งรอบเลยนะเส้นดินสอแล้วก็เส้นสีแดงเส้นสีแดงเส้นเส้นปกนะคะ กลางหลังกลิ้งออกไปเลยค่ะ กลิ้งปกที่เราวาดนะคะ อันนี้จะทำทั้งคอบัวแหลมและคอบัวมนให้ดูเลยค่ะ บัวมนแล้วก็วาดออกไปเลยค่ะกลิ้งตามเส้นที่เราวาด กลิ้งออกไปสองเส้นนะคะเส้นดินสอกลิ้งออกไปด้วยนะคะ เส้นสีแดงกลิ้งออกไปด้วยนี่คือเส้นคอของปกนะคะ เส้นคอของปก กลิ้งตัดเส้นไหลออกไปด้วยนะคะ ต่อมาเรากลิ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราเช็คเลยนะคะจากวง อันนี้เป็นเส้นคอจริงสีแดงเราไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าเราเรากลิ้งปกออกไปแล้วสีแดงเราไม่เอา อันนี้เป็นคอจริงทีนี้เราจะมาเช็คเลยค่ะจากจุดนี้วนเส้นดินสอวนมาเลยค่ะถึงด้านหลังว่ากี่เซน เช็คเลยว่ากี่เซนเราจะไปเช็คปกด้านล่างที่เรากลิ้งออกไปนะคะวนเลยค่ะจากเส้นดินสอนะสีแดงเป็นเส้นปกนะอย่าจำเส้นผิดนะคะวนเลยค่ะ ตรงเส้นไหล่สิบสองครึ่งจดเอาไว้นะคะ รวมยี่สิบสอง ปกยี่สิบสอง รวมยี่สิบสองชิ้นหน้า สิบสองจุดห้า จดเอาไว้นะคะ เส้นคอที่เรากลิ้งออกมาตรงส่วนของปกนะคะที่เรากลิ้งออกมา เราขีดเลยนะคะขีดเลยอันนี้เป็นเส้นไหล่ถูกต้องไหมคะ อันนี้กลางหลัง นี่ค่ะ นี่เป็นเส้นคอจริงที่เรากลิ้งออกมา นี่เป็นเส้นปก ที่เราจะใช้จริงๆนะคะ อันนี้เส้นปกบัวแหลมนะคะ ตัวนี้เป็นปกบัวมนนะคะ ใช้แบบเสมอกันทั้งตัวนะคะรอบคอเลยให้สม่ำเสมอ ในกรณีที่เราจะทำปกบัวแหลมนะคะตรงนี้เขาจะทู่ไปฉะนั้นตรงนี้เราวัดจากจุดนี้มาเจ็ดเซนอยู่แล้วใช่ไหมวัดจากจุด ตัวที่เราโค้งของบัวมนลงมาถ้าเราจะทำบัวแหลมนะคะวัดลงมาจากจุดนี้ลงมาหนึ่งเซนนะคะลงมาหนึ่งเซนแล้วเราโค้งเส้นคอบัวแหลมใหม่เส้นจะได้สวยงามนะคะถ้าเราใช้เส้นตรงตรงนี้จะไม่สวยนะคะ วัดจากเส้นเดิมลงมาหนึ่งเซนนะคะแล้วแต่งเส้น นะคะแต่งเส้นเราจะได้ปกบัวแหลมที่สวยงามถ้าใช้เส้นนี้มันจะทู่ไปเราวัดลงมาจากเส้นเดิมหนึ่งเซนแล้วแต่งเส้นโค้งเส้นใหม่ให้สวยงามนะคะต่อมาในส่วนของคอที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะคะจากจุดเส้นดินสอที่เราวัดคอจริงตรงนี้ยี่สิบสอง จากชิ้นหน้ามาสิบสองเซนครึ่งนะคะเราจะวนเราจะวนเส้นนี้เราจะใช้เส้นนี้นะคะของตัวเส้นปกเราจะใช้เส้นนี้ นะคะวนว่าได้ยี่สิบสองไหมนะคะวนว่าได้ยี่สิบสองไหม นะคะ ว่าขาดไปเท่าไหร่เราจะเพิ่มเติมเข้าออกไปนี่ค่ะวนเลยค่ะ อันนี้ได้ยี่สิบเอ็ดขาดไปหนึ่งเซนเราจะต้องเติมนะคะ ในส่วนของ คอเสื้อตัวนี้ ก็จะตัดแยกออกไปนะคะก็จะตัดแยก ให้เขาพอดี วัดจากเส้นกลางไหล่ออกมาเข้ามานะคะลงมาหนึ่งเซน หนึ่งเซนครึ่งค่ะวัดลงมาหนึ่งเซนครึ่งประมาณนี้นี่ค่ะ ตีเส้น แบ่งสามช่องให้เท่าๆกัน นี่ค่ะแบ่งสามช่องให้เท่าๆกัน เราจะแยกนะคะ อันนี้ปกบัวบัวบัวราบนะคะปกบัวราบนี่ค่ะเราจะแยกเราจะแยกส่วนที่มันขาดไปก็คือรวมทั้งหมดคอของเรานะคะคอของตัวนี้ ยี่สิบสองเซน คอที่เราวัดกี่เซนตรงเส้นใน เราจะแยกให้ได้ ยี่สิบสองนะคะจากจุดนี้นี่ค่ะ วนเลยตัวนี้ สิบเก้าเซนตัวนี้ได้สิบเก้าเซน สิบเก้าเซนยี่สิบสองเซนดูที่เราจะแยกกี่ กี่เซน สิบเก้าเซน ยี่สิบสองลบสิบเก้า เหลือสามนะคะสามช่องเราจะแยกช่องละหนึ่งเซน มันขาดไปสามเซนเราจะแยกช่องนี้ไปข้างละหนึ่งเซนนะคะ ช่องที่เรา นี่ค่ะที่เราแยกเนี่ย วัดจากเส้นไหลลงมาหนึ่งเซนครึ่งนะคะแล้วขีดเส้นตรง ขึ้นไปแล้วก็จากจุดนี้มาจุดเส้นคอหลังเนี่ยกลางหลังแบ่งครึ่งสามช่องขีดเส้นเราจะแยกสามเส้นนี้นะคะ คอเราได้เท่าไหร่วัดมานะคะตรงนี้ขาดเท่าไหร่เราก็จะเติมออกไปก็คือจำนวนที่เราจะแยกนะคะ เอาเลยค่ะ ตัดออกไปเลย อันนี้ในส่วนของคอแหลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างปกบัวอีกวิธีหนึ่งนะคะคือการสร้างปกบัวราบนะคะ อันนี้ตัดออกไปก่อนนะคะตัดแยกเลยค่ะ ค่ะ นะคะ เสริมกระดาษเลยนะคะเสริมกระดาษในส่วนที่เราต้องการจะแยกเข้าออกไป เขาขาดไปสามเซนเราจะแยกช่องละหนึ่งเซนนะคะของเพื่อนๆขาดเท่าไหร่เราก็หารให้เท่าๆกันนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสามเซนนะคะบางท่านอาจจะสองเซน หรือสามเซนก็ได้ตรงนี้จากจุดนี้ช่องละสามเซนนะคะ แบ่งเขาออกไปเลยค่ะ ช่องละหนึ่งเซนค่ะขอโทษทีค่ะรวมกันสามช่องก็จะเป็นสามเซนที่เราขาดไปในส่วนของคอนะคะ นี่ค่ะแยกเลย ปกบัวราบนะคะปกบัวราบ วิธีสร้างปกบัวอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบแบบบัว แบนราบติดกับตัวเสื้อนะคะ นี่ค่ะ พอเราแยกเสร็จเราก็โค้งแต่งเส้นเลยนะโค้งเส้น แต่งเส้นเข้าเลยค่ะนี่ค่ะ โค้งให้สวยงามนะคะโค้งให้สวยงาม เราเช็คเลยค่ะจากเส้นนี้มาได้เท่ากับรอบคอของเราไหมยี่สิบสองเซนถูกต้องไหมคะของก็ยี่สิบสองเซนของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะวัดเลยค่ะ ส่วนที่เราแยกเสริมออกไปแล้ววัดให้ได้ยี่สิบสองเซนนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะพอดีอยู่ที่ยี่สิบสองเซนนี่ค่ะ เราก็ตีเส้น ฉากเลยนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็วัดเลยจากเส้นนี้มาสิบสองเซนครึ่งของชิ้นหน้าที่เรา วัดเอาไว้นะคะนี่ค่ะ คอด้านหน้านี่ค่ะก็จะเป็นเส้นนี้ถูกต้องไหมคะคือเส้นนี้เส้นไหลนะคะ ในส่วนของตรงคอที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะเราตัดกระดาษออกไปเลย ตัดออกไปเลยค่ะ เราก็จะมาวนคอในส่วนของส่วนนี้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ดาดเข้างอแล้วก็วางเข้าออกไป วิธีสร้างปกบัวราบนะคะแบนราบติดกับตัวเสื้อวนเลยค่ะให้เท่าๆกันจากจุดนี้วัดมากี่เซนนะคะจากจุดนี้วัดมากี่เซนเริ่มตั้งแต่ด้านหลังเลยค่ะวนให้สม่ำเสมอนะคะวนให้เท่าๆกันในส่วนของด้านหลังนะคะวนให้เท่าๆกันนี่ค่ะ เราก็แต่งเส้น เราจะได้ปกบัวที่สวยงามนะคะเราแต่งเส้นเลยค่ะ อันนี้สำหรับปกบัวแหลมนะคะเป็นเส้นนี้ถ้าเป็นปกบัวมนก็คือเส้นนี้นะคะก็คือเส้นด้านในอันนี้ทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะทั้งแหลมทั้งก็ มนด้วยนะคะเราก็จะได้ปกบัวราบนะคะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังก็คือติดซิปถ้าเราไม่ติดซิปเราก็วางทบตรงนี้นะคะตรงทบสันทบของด้านหลังเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทาบตรงคอเสื้อของเราเลยตรงที่เราแยกเข้ามานะคะตรงเนี้ยที่เราวัดเข้ามาหนึ่งเซนเนี่ย เวลาเราเข้าปกเขาจะแบนราบก็จริงแต่ส่วนนี้เขาจะกระทุ้งขึ้นมาเขาจะโอบคอนิดหน่อยนะคะตรงเส้นนี้นะคะเวลาเราตัดอย่าลืมนะคะว่าเราใช้เส้นคอจริงคือเส้นดินสอนะคะวางตรงนี้เลยนี่ค่ะ เขาจะโอบกระทุ้งคอขึ้นมานิดหน่อยนะคะตรงจุดนี้นี่ค่ะ เราก็จะได้ปกบัวสวยๆเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างปกบัวแบนราบติดกับตัวเสื้อนะคะ ลองทำดูนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ